สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Punchman ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมจารย์เจมส์นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มหาความเร็ว โหมดเรียลไทม์กันนะครับ ตามหน้าปกคลิปเลย ของที่ผมต้องการก็คือ ความเร็ว สี่สิบห้า เนี่ยครับ สี่สิบสอง สามสิบเก้า สามสิบหก ที่ผมยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมมีสูงสุดก็แค่ สามสิบสาม มีอยู่สี่ชิ้น ตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ยังสุ่มไม่ได้เลยนะครับ พวกความเร็วที่มากกว่า สามสิบสาม วันนี้ผมก็จะมาลอง สุ่มดู มีตั๋ว supply อยู่ สองร้อยห้า กับแต้ม ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ไปดูกันว่ามันจะได้ปะ ไปกันเลย อันแรกก็เกลือนะครับ สองก็เกลือ สามก็เกลือ ครั้งที่สี่ก็เกลือ ครั้งที่ห้าก็เกลือ ครั้งที่หกก็เกลือ เราจะไปกันยาวๆเลยนะครับ ได้พาสซีฟโกริ มิสกาดมา เราจะไปกันยาวๆเลย คลิปนี้ เร็วๆไปเลย ได้ชุดนักกระบี่มานะครับ มันจะมาให้ปะ ให้มันรู้ไป มีหมดแล้วนะครับ ก็มีแล้ว ลำลอง อือหือ แค่เลเวลสี่ก็ยังไม่มาเลยนะครับ พวก รูนเลเวลสี่ก็ยังไม่โผล่เลย ออกยากมากๆมันมีอยู่จริงปะเนี่ย ความเร็ว โอ้โห ถ้าใครเคยสุ่มได้ คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ ผมจะได้ มีกำลังใจในการหามันต่อ ได้เลเวลสี่มาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ สองร้อย ห้าใบเลยนะเนี่ย ยังไม่เห็นเลย โอ้โห หมดแล้วเนี่ย ตั๋วหนึ่งสองร้อยห้าใบ เราก็ใช้แต้มสักหน่อยแล้วกัน อยากเห็นจริงๆว่ามันจะมีจริงป่ะ ห้าหมื่นแต้มเลยนะเนี่ย จะใช้ทีละสามร้อยนะครับ ได้เร็วสี่มาอีกหนึ่งชิ้น ได้นักต่อชุดต่อสู้มานะ มีสี่อันละ มันมีอยู่จริงปะเนี่ย ก็โจมตีอัตราคริติคอนมาครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเหมือนเหมือนสุ่มกับ คะแนนตรงนี้มันจะออกดีนะเนี่ย เลเวลสี่อ่ะ หืม เกลือ ได้อยู่ เลเวลห้ามันจะมีป่ะเนี่ย ออกมาสักอันดิ จะลองสัก สามหมื่นแล้วกันนะ ให้เหลือสักสองหมื่น มันมีอยู่จริงไหม และมีอีกอันที่ที่ผมอยากได้ก็คือนักบวชนะครับ เซียนนักบวช รูนักบวช แต่มันจะมาใช่ไหม ก็ไม่รู้ ปืนใหญ่มอดไหมเมื่อกี้ โอ้โห แทงท็อปน่าจะยังไม่มีนะเนี่ย แต่แทงท็อปผมก็ห้าดาวแล้วนะ โอ้โห ไม่มาเลยเนี่ย เกลือจริงๆ โอ้โห โอ้โห ไม่มา มีอยู่จริงปะเนี่ย ถามจริง โอ้โห โอ้โห เรือ ยังไม่เห็นแม้แต่สามเลยนะครับ ความเร็ว ความเร็วเก้ายังไม่เห็นเลย คนที่ได้ต้องดวงดีมากๆเลย โอ้โห ไม่ออก มาแล้ว ความเร็วหกนะครับ โอ้โห รูเวลห้ามานะครับ เอช พี damage ต่อเนื่อง อันนี้ อันนี้ได้ใช้ ห้าพันสุดท้ายนะครับ เราพอแค่นี้ก่อน โอ้โห มาอีกอัน ได้อยู่ ได้อยู่ เลเวลห้าได้อยู่ เหมือนอยากให้สุ่มต่อ โอ้โห มาแล้วครับ ความเร็วเก้า ทำไมมาตอนท้ายเนี่ย สามพันสุดท้าย มาไหมเนี่ย ได้ชุดนักโทษมานะครับ มีเยอะแล้ว สองพันสุดท้าย จะมาให้ไหมเนี่ย ความเร็วหกมา ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่มานะครับ สูงสุดมาแค่เก้า เป็นไงบ้างวันนี้ ใครเคยสุ่มได้ความเร็วเยอะกว่า สามสิบสาม คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะครับ ผมก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ